ສະບາຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องทุกๆ คน ມື້ນີ້ພາພີ່น้องไปกินໝາເພຍพี่น้อง ເພຍແຊບໆ พี่น้อง ไปพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดกระดิ่งนำพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจคลิปดีๆ น้องพี่เบิ่ง ไปลุย ມາເພຍพี่น้อง ມາເພຍ ມາເພຍແຊບໆ พี่น้อง มาพี่น้อง ໝາເພຍບ້ານເຮົາพี่น้อง ຫຼືວ່າກ້ອຍຂົມ ແຕ່ມັนสิต่างกับก้อยขมเด้อพี่น้อง ໝາເພຍที่ใส่ข่ากับเพี้ยหมักพี่น้อง แต่ขมๆ พี่น้อง ต่างกับก้อยขมทางนี้อยู่พี่น้อง ໝາເພຍแบบพื้นบ้าน พื้นบ้านพี่น้อง ใส่เพี้ยขมๆ หมักกับข่าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เอิ้นหมาเพี้ย แซ่บๆ พี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง พาพี่น้องกินหมาเพี้ย หมาเพี้ยสดๆ พี่น้อง แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ยั่วๆ พี่น้อง ยั่วๆ ช่วงนี้มือกล้องบ่ได้เข้ากล้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผถ่ายให้พี่น้อง เป็นแต่ตากล้องอย่างเดียวพี่น้อง นี่ แซ่บๆ พี่น้อง หมาเพี้ยสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ซูมให้พี่น้องเบิ่ง ต้มก็มี ต้มแซ่บๆ พี่น้อง ต้มขม ต้มใส่เพี้ย ต้มใส่เพี้ยสดๆ พี่น้อง แต่ว่าสดก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง คุยบาดนี้เพิ่นว่า ยาวพี่น้อง เอามาจักสองโบกนะพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ นี่เนาะพี่น้อง นี่ แซ่บๆ เลยพี่น้อง คุยอย่างใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สองพาพี่น้อง พาหนึ่ง อยู่คนเอาแจกันเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วๆ พี่น้อง ยั่วๆ คุยเอาเลย สายเราสาวเอาพี่น้อง นี่ บรรยากาศ นี่ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ฮ้อนบ่ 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 ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อน นั่นนะพี่น้อง ลวกปากเนาะพี่น้องเนาะ ต้มฮ้อนๆ ลวกปากพี่น้อง บรรยากาศแซ่บๆ พี่น้อง บอกว่าฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง มาทางฝ่ายนี้อีกพี่น้อง กลุ่มหนึ่งพี่น้อง มาทางกลุ่มฝ่ายซ้ายพี่น้อง แซ่บบ่ โอ้ น่าแซ่บ แซ่บพี่น้อง โอ้ กอกพี่น้อง